ไหม
โอ้ยฟองเลย
Run.
เบิ้งสิไปแกล้งคนจากบาทนี่
ข่อยว่ามีงานนี่มีเฮ
ผมมันคุมตาดำไว้เจ้า
เออข่อยว่า
E minor
เว้ยเจ้าอยากเห็นนารีเต้นระบำในขวดปะ
จังไดอีก
โอ้นี่นารีเต้นระบำในขวดเอาจะลองไป
เบิ่งจังไดดิ อ๋ออยากเห็นอยู่
ซอง
ก็อยากเห็นอยู่ซั่น
เออ มันต้องซองผ่านเทียนเอาเดี๋ยวดับลงกันซองผ่านเทียนดิเจ้าซองซองยังซี่อ่ะเออเอาเดี๋ยวผมไต่เทียน
ซอง อายุฝากกีตาร์ลุงหน่อย
เอาละ
ครับ
ซองผ่านเทียนเด้อเจ้าจับจับขวดไว้เจ้าถือขวดไว้
โอ้กำลัง สอนกีตาร์ร้านอยู่ไหม
เออถือขวดไว้สองเออเจ้าใส่ตาใส่ตาไว้เออ
สอนยังไงล่ะ
มันเนี่ยกับตานี่เออหมุนไว้ครับข้างใต้เออ
มันเสียนมันเสียนหรือเปล่า
แม่นเจ้าเบิ่งผ่านเทียนนี่เออหมุนหมุนหมุนพร้อม
หมุนทางไหน
หมุนข้างขวาเจ้าเห็นไป เห็นไป
บัวเห็นแต่แสงเทียน
ยังบ่เห็นอยู่ไหนเอาใส่ลองข้างซ้ายเบิ่งเอามาข้างซ้ายเบิ่ง
บ่ เส้นว่าข้างขวาโอ้คอยชัดชัดซ้าย
เออเจ้าเอามาข้างซ้ายข้างซ้ายเบิ่งรับตาข้างขวาก่อนเห็นไป
บัวเห็นแต่แสงเทียน
กูยังบ่เห็นอยู่บ่เอาเจ้า
บ่แล้ว
วางเอาเอาขวดเอาบ่แม่นแล้วนี่อ๋อเจ้าถือเทียนไว้บาดนี้
ถืออย่างนี้
ถือเทียนไว้เออ
โอ้ยอย่าง
เอาเจ้าซองไว้บาดนี้เอาซองไว้
โอ้ยฟองเลย
Run.